มันจะไม่หุ่นอย่างนี้
หมายถึงว่านี้คือขาเป็นไร
ไม่เป็นไรคือเรามัน
ถ่ายคลิปโชว์
ที่อยู่
พาเบิ่งว่างาม พ่อพันธุ์มากกว่า20ตัว
พันธุ์อะไรนะที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก
เจนีน่า
เออ
เจนีน่า
มันนอนแล้วคอมเข้าไปตรงนั้นมัน
ไม่ได้
คอมันนะตาย
นี่มันสายโนเบิลนะฮะ
ลูกโรเบิร์ต
ลูกโนเบิล
458/7 ตอนนี้อายุ2 ปีเต็ม ตอนนี้จะขายเชื้ออยู่ประมาณตัวละ200 ถึง 300 บาท
ตัวละ200-300 บาท พ่อพันธุ์นะครับที่ SG Cattle Service
หลังขา
คือกับดู
พ่อพันธุ์สายเทา ลูกโนเบิล
กล้ามเนื้อ
เขาจะลุกได้แบบนี้ เขาจะลุกได้แบบนี้ตัว
นะครับนี่กับ
อ๋อ
เฮียเก่งนะครับเฮียเก่ง SG พ่อพันธุ์ เอาเรียวก่อน
อะไรอยู่
เราเรียว ให้ผม เรียวให้พี่น้องได้ดูนะครับลูกโนเบิลนะครับตัวนี้ SG
ไม่มีกี่ตัวในไทยที่รีดอยู่ลูกโนโบ ตอนนี้ที่เรารู้
นะครับดูพ่อพันธุ์ครับผม ถ่ายตอนเที่ยงคืน
ซันโลมันที่ทำได้ไม่ใช่ลูกโนเบิล
<laughs>
ไอ้ V8 ไอ้ช้าง
นะครับ ตอนนี้ถ่ายตอนเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนของ
ช้างดำนี่คือมาจากไหน V8 ที่เขาเรียก
วันนี้นะครับดึกดื่นเที่ยงคืนเรามา ถ่ายคลิปกับพี่น้องครับ เที่ยงคืนนี่แหละถ่ายตอนเที่ยงคืนให้เห็นเลย นะครับ
ลูกของแม่ตัวนี้
นะครับ
คือตัวนี้
งัวน้ำเขานะครับงัวน้ำเขาของเพิ่นนะครับตัวนี้ หลายครับผม สมัครที่จองไปแล้วนะครับ พอดีมีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับ ที่ฟาร์มของเพิ่นนะครับตอนนี้เที่ยงคืนครับ <laughs> ถ่ายแบบสดๆนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปว่า SG นะครับของเฮียเก่งเพิ่นจะมา present นะครับพ่อพันธุ์เพิ่นมากกว่า20ตัวนะครับพ่อพันธุ์สวยๆนะครับ นี่นะครับพ่อพันธุ์สวยๆมากกว่า20ตัวนะครับ กำลังคุยงานกับ บ่าววาทีอยู่ครับเฮียเก่งครับ นะครับผมมาตัวนี้ครับผม เนี่ย สวยๆนะครับผม รอนะครับตัวนี้พ่อพันธุ์จะรีดน้ำเชื้อทุกตัวนะครับราคาเกษตรกร นะครับน้ำเชื้อราคาถูกๆนะครับ เนี่ย
เขาแต่งลูก
ตัวนี้มันชื่ออะไรชื่อว่าอะไรนะครับเนี่ย
ตัวนี้นิวสติงครับ
New Sting นี่ครับนี่แหละนะครับตัวชูโรงนะครับตัวชูโรงของ SG เฮานะครับ New Sting น้ำเชื้อราคาเกษตรกร
ไอ้
นิวสติง
ชื่อนิวสติง
นี่แหละตอนนี้แหละจะชูลงแกว่า <laughs> จะชูลง SG
เรียนตัว
ถ่ายแบบสดๆครับตัวนี้ถ่ายแบบสดๆนะครับตัวนี้
เด็ก
เวลาเที่ยงคืน นะครับ
ไอ้ตัวศูนย์แม่ล่ะ
มาถ่ายคลิปตอนเที่ยงคืนครับ
แม่นี่เอลโม่แม่ HK
<laughs> ผมเองนะครับว่าเลยคนนี้ครับกลับมานะครับ เบิงงัวนะครับ
แต่พอออกมาก็มันใหญ่ขึ้นเลย
เนี่ย
สองนาทีเทียบเลย
นิวสติง ความสูงก็ดัน170ครับตัวนี้
ดูเทียบผมครับ
บาวาทีสูงเท่าไหร่ครับ
ผมสูง180
ตัวนี้ก็ประมาณดัน170ครับเฉียด170ผมว่านะ
170 วัวกี่ปีนะครับ
4 ปีอ่ะ
วัว4 ปี
4 ปีเป็นสายไหนครับเฮียเก่ง
ติงเล 10/0
ลูกเบบี้สลิงได้เป็นศูนย์นะ
ติงเล10/0ครับ
ลูกสติงเล 10/0แม่สาย
ครับ
เอลโม
แอลโม
อัลโมนะครับ ถ่ายแบบสดๆตอนเที่ยงคืนนะครับตอนนี้ <laughs> เรานะครับอยากนำเสนอนะครับให้พี่น้องได้ดูนะครับ นิวสติงนะครับน้ำเชื้อราคาเกษตรกรนะครับตอนนี้ อีกไม่นานนะครับ พบที่ศูนย์รีดน้ำเชื้อนะครับ SG นะครับ ไทยเบื้องแบบคร่าวๆกันนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปเต็มนะครับตอนนี้ผมมาตอนเที่ยงคืน
เนี่ย
ครับ
เริ่มลง
ให้พี่น้องได้ดูนะครับ
แล้ว
เจ้านิวสติงนะครับจำไว้ผมเจ้านิวสติงนะครับ
ผมก็จะมาซื้อตรงนี้
สายสติงเล่นะครับ
เดี๋ยวผมต้องแยกกัน300 400
ใหญ่นะครับสูง170นะครับ
100 200
นะ170 บวกนะครับ
ขายปี
เออผมขายปีร้อยเลยนะ
นี่ครับสีแบบว่า
ไอ้นี่นะ ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังเลย
ถูกใจเกษตรกรหลากหญ้านะครับชาวอีสานบ้านเฮานะครับสีแดงนะครับสีแดงเม็ดมะขาม
ผมเราจะลูกปลา ถ้าเป็นเคส 31 เนี่ยร้อย แล้วให้เป็นอย่างนี้ หลายชุดผมไม่ชอบคือเคส31 ผมไม่ชอบ
บ่มี สีด่างสีหยังครับ
ถ้าเทียบระหว่างไอ้31กับ68 68สมมติกว่า 68
ผมเล่นแกนหนาเบิ้งครับตัวนี้
มันไม่ใหญ่อย่างนี้
<laughs> อย่างเงี้ยหนาเบิ้งครับ
ผมเพิ่งไปถ่ายมาอาทิตย์ที่แล้ว68ผมเพิ่งมา
สวยมาก
68นี่ผมเพิ่งเห็นไอ้31เพิ่งเห็นในงานประกวดล่าสุดผมเพิ่งเห็นไอ้พวกเทียบตัวนี้ก็คือ ขาดโดยเฉพาะ
เดี๋ยวเราชมคลิปเต็มครับพี่น้องครับตอนนี้ผมพามาเบิ้งพี่
คอยาวของลำตัว แล้วเนี่ยช่วงไหล คือปัญหาวัวไหลใหญ่อย่างนี้ยากมันเหมาะกับการไปปรับลูกผสมเพราะลูกผสมบ้านเราไหลชุดทุกตัว
ใหญ่มากสวยมากนิ่งมาก
เป็นอะไรแคบ
ดูข้อขาครับผม
ไหลแคบชุดเนี่ยลงอย่างเงี้ยเลย
ดูข้อขา
ไหลชุด คือซึ่งผมไปถ่ายลูกผสม
ดู ลึงนะครับ
ผมจะเห็นความต่างลูกผสมกับเลือดร้อย
ดูข้อขาใหญ่ๆนะครับ
เวลาเรายืนไหลเลือดร้อยเขาจะยกสวยหน้าเชิดแต่ลูกผสมไหลชุด
นะครับต่อไปครับพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮานะครับก็จะ ได้ใช้บริการนะครับน้ำเชื้อของ เฮียเก่งนะครับ โอ้ นะครับไซส์สติงเรย์นะครับ
ไม่อาบน้ำไม่ถ้าอาบน้ำหลอกกันนี่
<laughs> อันนี้ถ่ายสดๆตอนเที่ยงคืนนะครับพี่น้องครับ ถ่ายสดๆตอนเที่ยงคืนเลยนะครับ ถ่ายเห็นแบบว่าสดๆนะครับ
ดีลูกดีมาก
สูง170เนี่ยโอ้ ผมมักตัวนี้นะครับ New Sting นะครับไอ้ เจ้า New Sting นะครับนะ
ตัวนี้เป็นโมเรโน
บีกัน
โมโนครับแบน
นะครับ
แบรนด์โมเรโน
ลูกสมุนกัน
ลูกสโมกิ้งกัน
เป็นลูกสโมกี้กันอีกหนึ่งตัวนะครับที่เฮียเก่งจะนำเสนอจากแบรนด์
ตัวนี้อายุ 4 ขวบ ตัวนี้ลูกสโมกิ้งกันนะครับ
โมริโน่นะครับนี่ครับแบรนด์โมริโน่นะครับ
ทีมนิยมสายเนื้อ
สายเนื้อตัวนี้สายเนื้อ
ทีมนิยม
อีกหนึ่งสไตล์อีกหนึ่งสไตล์
ดู นี่ครับ
หล่อๆลึกๆนะครับตัวนี้
บาดลูกข้าวเหนียวดูมัดกล้ามเนื้อมานี่เลย
ดักต้นนะบ้านเขาเอินดักต้นนะเนี่ย
นี่ บาดน้าเอิญว่าดักต้นพี่น้อง
เพิ่มมาจับลึก
จับลึก
หัวดักต้นนะ
มันลึกมาก
แล้วข้อขาสั้น นะครับถ่ายมา แต่ตัวนี้ไม่ใช่สีนี้
นี่ครับ ที่เด็ดอีกหนึ่งตัวนะครับของ
เอ้ยสีนั้น นั่นแหละสีเหมือนไอ้ตัวนั้น
SG Breeding นะครับของเพิ่นนะครับ
เนี่ยสีออกเหลืองไม่ข้าวเปลือกบ้านเราเหลืองข้าวเปลือก
สาย smoking กันนะครับ
ซึ่งมัน
นี่อายุ2 ปีเนี่ยผม
อายุเพิ่ง2 ปีครับพี่น้องครับ อายุเพิ่ง2 ปีนะครับเดี๋ยวไทยเบิ่งนะครับภาพอาจจะไม่ชัดหรือภาพอาจจะมั่วนะครับกาว่า ตอนนี้ก็สูงประมาณโอ้ ดัน170แล้วครับตอนนี้
2 ปีอาจารย์
อายุเพิ่งแค่2 ปีนะครับยังไงขนาดนี้เอามาที่ไปยืนเทียบนะ นะครับบาที่สูง180กว่าครับ
ดูครับพี่น้อง เบื้องคอครับ
จุดเด่นครับ
ข้อพันธุ์ที่ดีข้อขาต้องสั้น
คอขา มันคอขาครับ
คือข้อระหว่างไอ้เล็บเล็กมาหาเนี่ย
นะครับ
เขาจะถ่ายทอดพันธุกรรมของลูกได้ดีนะในมุมมองผมนะ
คอขา
เวลาผมไปตามดูข้อพันธุ์ผมชอบดูข้อขาก่อน ครับ แล้วก็ช่วงไหล่
สายสโมกิ้งกัน
ไหล่กว้าง
นะครับ
สายนี้ นี่ มาดูข้าวเหนียวมาดูตำแหน่งหาง ตำแหน่งหางสวยครับ มาสมมุติเลย ลงเนี้ยหางมันอยู่เนี้ย ไม่ใช่โคนหางอยู่นี่นะหางมันอยู่นี่ สวยๆสำหรับคน วัวกระดูกเล็กแหมเหมาะเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูเต็มๆวันนี้
ครับ
ดึกแล้ว
เนี่ย
แต่ว่าอยากไลฟ์อดใจไม่ไหวครับมาก่อนเลย
ครับ ตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับ
อยากให้พี่น้องเลยเบิ้งครับพี่น้อง ผม ตัวแรกเนี่ยแต่ว่ามากแล้วแต่ว่าตัวนี้ยังเป็นผู้บ่าวหน่อยเดี๋ยว น้ำเชื้อเร็วๆนี้
ครับสำหรับเบอร์ติดต่อสำหรับหมอผสมกับเบอร์ที่นะครับเบอร์ติดต่อก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับก็สามารถโทรมาติดต่อได้นะครับอีกว่าโดนนะครับมีน้ำเชื่อนะครับที่
เปิดจองหรือยังครับ
SG
ยังครับผมยัง
เร็วๆนี้นะ
ครับ
ใช่ครับ
ประมาณเดือน
ครับ
ปลายปีครับ
ปลายปีครับพี่น้อง
ปลายปีนะครับเฮียเกมบอกว่าปลายปีนะครับอีกบ่โดนนะครับที่สุด
ได้เห็นผลงาน ใครอยากเห็นตัวจริงงานประกวด
ครับ
งานแรกอาจจะได้เห็นที่บุรีรัมย์
ครับ
ประมาณนั้น
สุรีน้ำเชื้อได้มาตรฐานนะครับ SG Breeding นะครับ
ใช่
อีกไม่นานนะครับ
คือองศาขาเนี่ย
เดี๋ยวเราชมเราติดตามนะครับที่
ถ้าเขายืนเชิดอย่างเงี้ยมันจะมีวัวบางตัวเวลายืนมันจะพัก
SG Breeding นะครับนะจะเป็นเพชรมี
เพราะอย่างเงี้ยคือ
น้ำเสื้อนะครับจาก
ลูกผสมบ้านเราอ่ะมันต้องการวัวที่
เป็นน้ำเสื้อที่ได้รับมาตรฐานนะครับ
เวลาให้ลูกมาเนี่ยอย่างนี้เลยตรงนี้แหละเพราะวัวที่เขาจูงเข้าสนาม
เพิ่นฟังเพิ่นครับมาว่าที่ครับเฮียเก่งกำลังคุยกัน
ขายวัวเนี่ย ไม่มีนะครับ ไม่มีทรงนี้จะแอนนะจะตัวไหนก็ตามหายากอ่ะ มีไม่กี่ตัวนะในความชอบของผมนะ อาจจะเป็นไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะแบบ
มักบอว่าที่มักบอ
เพราะเอาไว้พัฒนาครับ
ครับ
แต่ราคาไม่เหมาะซื้อไปเลี้ยง
ครับฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็หรือว่าหมอผสมนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เฮียเก่งนะครับ
ปลายปีครับพี่น้องปลายปีเร็วๆนี้นะครับ
นี่ครับไปนั่งจูให้เบิ้งนะครับ
ศูนย์รีด ของ
ภาพอาจจะบ่ชัดนะครับ
SG
ภาพอาจจะมั่วนะครับ แต่ว่าอยากถ่ายทอดนะครับ ว่าเขามีความตั้งใจนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนกว่านะครับ มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ นะครับ
ปีต้องบอกต่อ
ตอนนี้น้องพนัง เดินโชว์นะครับ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับหมอผสมนะครับ อยากจะจับจองน้ำเชื่อนะครับ ที่บริษัทนะครับ